晚收晚放，早晚、so。 झालीया ปะนิขานาโตอาานถิยารตาอิตายาโตขะยาราหังตาตามพธิภโพธิภัณฑ์ภัณตาอภิวาเทมิตวา สมาสามิโสวปาติปานนมังวาต อนามายะโพธัสสะภาควะโตอปุพพาพระมนาการเจวะโพธานุสติในยันจาระโรมาเสนะโมทัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโพภะนะมะคะวันตังเอยวะกะลายานนกิยติสัตถะโตอภูตตะโตยติปิสัตภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทธ วิจารณาตัณโานสุขโนโกวิโทนตานนตารอภริตาธรรมาตาลธัตตาเทวโมนสนนปุพคภาควติอันธมยานพุทธา ติงกะโรมาเสโอ้ทวารตาวารตาทิโคนาพิโยนต์ตสทาพิยานะกะโรนาทิสามกัาตอนโอ้เทยพิโยสุจานตางกามาลวังวาโลหะวา ราตาจิเนทังโุณโธโยตัสปะปานินาสารานเคียมาโมตังปะมามโนติตยานังวันทานิตางเสียเรนางปทาสาหสามิทาตวะปุ รันเจวทาันจิทางวานทานโดหังจาริยสามมิปุอาทยวะสุพวิตังนาทิเมยสารานันยาปุวะเมยสารานังวังเอเตยนาสาจาวาเจยนาวาเถย โตต่าเนโพทางเมาวันทรมาเนยนย่งโอย่างว่าโตตังอีทาตาเพยเปอันดาายาเมมาเฮโตอันตาสตีอาชาสตาตาเยนะว่าจจยะพูเตกุกมาปากตังมียย่างพโทปฏิคาหาโตตยันตัง กาลันตะเลตั้งวุฒิตรงว่าผู้เทนทานธรรมยังธรรมานุสตินยังการรมาเฟสวากาโตมวว่าทางตาธรรมอันทันเทียติโก โยาวาเสนาเตโยโยมาคาปาคาปริยาติวิโมคเพยโทอโมกุโลกาปะนาตตาธาติธาริวา ตารนางเคมาโมยตามานโทติยาโนยสติยาทานางวันขามิทางสิเรนางทามาสาสามิทาโซวา วิตันจิทันวันทนโนังจาริสามีังมาเสวะสุทานมาตันาทิเมยสารานันยานตานโมเมยสาราัาวันเอเตอนาสาจวะเทนาวัเถยยานสา ธรามังเมีวันธรมาเนีนนยาโกวันยาบาสตตางีทาสาเพียเพียอันดารายาเมีมะเฮยสงตาสะเตะชาสะานเจนาวาจายวเจรสาวาสามีุกกมาปะกาตามไมยายางธราโมองปฏิคารหาตัวตะยานตัง กาลันตะเลสร้างบริตรงว่าทามีทานธรรมยางสร้างทานโนสติณยางกะรรอมาเสโนอาฏิปันโนอา ยาทีทานจาตาเรโปรเรตโยคานีอัตทาโปรเรตปวยทางลาดทีสามารตวอันสาวักัสสะา งสัขาพิคติงกโรมาเสตัมมะชอนสุปติปะติโกนาพิโยตต์ปุณารสานคาเสโยติเสลาทิธามมาปาวาราตยกายาจิตต อันธรรมตัมมะยานาคานันโสโสทังสั้นโกโยสัพปานีนางละนานเจมะมวตมังตทิยาโนตติยทานังวันทามาิาตังสิเรานังสังาสัมมิตาโ สังนคเมื่อสัมิกิตโรยสังนคนตาตะตาตา้ตาตาจหิตาสเมสังขาสานิยาเทียมิสริรันชีอวิตรันติทังวันทานโนหังจเรียสเมสังขาโร ปานนาตังนาทิเมียนางอันยังสร้างขอนเมียสารางวัลังเฮตยนาสาจวาเจนะว่าเตยยันสัตตัสสเนสังขางเมียวานนาเมณายังโมอันยังมาสุตังอิทาตา สาเยนาวาจายวัเจตาาวาสังเเคปุกม,มาปะกตังไมยายังสังโกปฏิกานห้าตัวติยันตังกาลันตะเลสรุลิตงวะสังเเคอันธามยังอติตาปะจเวคณาปาทางพนามาเซธามยังปาจเวกิตาวา กลางบาริโภตังตลางยาวาเทววิตาตาปฏิคตายาโวนธาตาปฏิคตาญานาสัมมะสัวาตาตาปฏิเริงสัปสัมปัสตนาปฏิคตายา ยาวาเทวาหิลิโกอาปินาปฏิจาตนาตังอาจะมยาปาจะเวกิตาวาโยอปินนาปตอ นามาณนาญานเวโพธานาญาญาวาเทวาอิมาสกายาสาธิติยาปนายาเวิงสุปารติยาพระมจริยาโนขาญาอิอาิบุลานัญจะเวอาทาอังขามินาวันจะเวอาทานันอุปา เจ้าเมย่าตราเจเมย์พเวสติอนาวาเจตาเจปาสุวิหะโลจ่าเตอจามายาปเจเวคิตาวายเสนาสนางบาริโคตังอัล ปฏิคาตายานางสามกษัตริตาตาปิเริงสัปสัมมาสนาปฏิคาตายายาวะเทยาวาอุตุอะปเรสยายวิโนอันาปฏิสานลานาลามาทานอาจมาญาป ยะเมยะสะจปะเรียกโรยปะเรโวตรย์โตยยะวาเทยวาอุปนันนันเวยยะปาติกานะเวยะานานังมะติกาตายะอาภะยาปัจฉาปะ กนาเทธานาคาทายปนามาเสิมีนาโกยกาเมนาออปัจยากโนตลาอาจาริโยปกาลาจามาตาปิตาจายตกาตุริโยจานิมาราชากุณาวันตาลาปิจา กามาลาจินทาจารอกาปราจเทวะตายาโมมิตามโนสาจามัชตาเวริกาพิจารติวิธานเทนตุขีปาปาเปตโวมะตังอิมินาปุญญากะเมนาอิมินาอุทิเสนาจา เทปหังโสระเพจวะตาโนปทานาเจทะนังเยสันตาเนินาธมายาวาเพานาโตมะมังนาสันโตสาปตาเยวะยาตาชาโตภาเวภาเวโอโจจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยามินามาลาลาภันโโนกาสังกาตุจาวิริเยสุเม โอทาติปาวาโลนาโทตัมโมนาโตวาโรตัมโมนาโตปเจกะพุทโธจะสร้างโคนาโทตารมมังเตโซตามานุภาเวนัมาโลกาสร้างละ 沙瓦。Uh, wow.